เตรียมเสนอแจกเงินนักเรียนคนละ 2,000 บาท จ่ายตรงให้กับผู้ปกครอง ลดภาระค่าใช้จ่ายในการศึกษา รายละเอียดจะเป็นอย่างไร อัปเดตข่าววันที่ 24 กรกฎาคม 64 เราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้เรามาดูข่าวนะครับ กระทรวงศึกษาธิการเตรียมเสนอแจกเงินนักเรียนคนละ 2,000 บาท จ่ายตรงให้กับผู้ปกครอง ลดภาระค่าใช้จ่ายการศึกษา เราไปชมพร้อมกันเลยครับ วันที่ 24 กรกฎาคม 64 นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เตรียมเสนอ 4 มาตรการเพื่อบรรเทาผลกระทบของผู้ปกครอง นักเรียนและนักศึกษา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับผม 4 มาตรการมีอะไรบ้าง เราไปชมพร้อมกันเลยครับ โดยมาตรการที่ 1 นะครับ จะให้ความช่วยเหลือ ภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา เป็นการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษา วัยเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งสายสามัญ สายอาชีพ ในสถานศึกษาของรัฐและเอกชนครับ รวมประมาณ 10.8 ล้านคน ในอัตรา 2,000 บาทต่อคน รวมเป็นเงินประมาณ 21,600 ล้านบาท โดยใช้ฐานข้อมูลเรียนฟรี 15 ปีครับ ซึ่งเงินนี้นะครับเป็นการชดเชยค่าใช้จ่ายในการเรียนที่เพิ่มขึ้นในช่วงโควิด -19 ใช้วิธีการจ่ายเงินจ่ายตรงให้กับผู้ปกครองนำไปใช้ตามความจำเป็นนะครับ เช่น ค่าธรรมเนียมการเรียน ค่าบำรุงการศึกษา ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าไฟฟ้า เป็นต้นนะครับผม ส่วนมาตรการที่2นะครับ เป็นการขอความร่วมมือจากโรงเรียนเอกชน ให้ลดหรือตรึงค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บจากผู้ปกครอง ในโรงเรียนเอกชน กลุ่มที่ไม่รับการอุดหนุนจากรัฐ และกลุ่มโรงเรียนนานาชาติ ให้เท่ากับปีการศึกษา 63 เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ประชาชนเกินสมควร พร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหาค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในโรงเรียนเอกชนทั้ง2กลุ่ม เพื่อพิจารณาสั่งการเป็นรายกรณีครับ ส่วนมาตรการที่3นะครับ เป็นการลดช่องว่างการเรียนรู้หรือว่า learning gap และลดผลกระทบด้านความรู้ที่หายไป learning loss โดยให้สถานศึกษานะครับ สามารถถัวจ่ายเงินที่ได้รับจัดสรรตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปี ใน 5 รายการได้แก่ค่าเล่าเรียน หนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบนักเรียน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้จัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาด ในปีการศึกษา 64 ได้ครับ และจัดสรรค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมให้สถานศึกษาอีกส่วนหนึ่ง เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้และแก้ปัญหาความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของสถานศึกษา และจัดทำสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้หลากหลายที่เหมาะสมกับวัย ลดการเรียนรู้จากสื่อออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้เรียนอนุบาลถึงป.3 นะครับผม โดยมาตรการที่ 3 นี้นะครับ สธ.นะครับ หรือว่ากระทรวงศึกษาธิการนะครับ จะจัดเช่าอุปกรณ์ device ครับ พร้อมสัญญาณจำนวน 200,000 ชุด สำหรับให้นักเรียนนักศึกษากลุ่มป.4 ถึงม.6 และอาชีวศึกษาให้ยืมเรียนรองรับการเรียนแบบออนไลน์นะครับผม ส่วนมาตรการที่4นะครับเป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างงานโดยจะมีการจัดฝึกอบรมด้านอาชีพนะครับสำหรับผู้ปกครองและก็ประชาชนทั่วไปซึ่งเป็นการอบรมฟรีรัฐสนับสนุนค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่าอาหารในอัตรา 2,000 บาทต่อคนครับพร้อมทั้งประสานเชื่อมโยงกับแหล่งทุนเพื่อจัดหาทุนเริ่มต้นประกอบอาชีพครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับ 4 มาตรการที่ได้กล่าวไปนั้นนะครับต้องรอการอนุมัตินะครับจากที่ประชุมของครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ 27 กรกฎาคม 64 นี้อีกครั้งนะครับเพื่อจะนำ 4 มาตรการช่วยเหลือดังกล่าว อนุมัติแล้วก็ไปใช้ต่อไปนะครับผมเดี๋ยววันอังคารที่ 27 กรกฎาคม 64 นี้มีความคืบหน้าอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผม โอเคท่านผู้ชมสำหรับการเตรียมเสนอนะครับมาตรการแจกเงินนักเรียนคนละ 2,000 บาทนะครับจ่ายตรงให้กับผู้ปกครองเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในการศึกษามี 4 มาตรการด้วยกันนะครับ จะมีความคืบหน้าอย่างไรใน 4 มาตรการนี้ต้องรอที่ประชุมของครม.อนุมัติอีกครั้งในวันอังคารที่ 27 กรกฎาคม 64 นี้ครับผมรายละเอียดความคืบหน้าเรามาชมพร้อมกันอีกครั้งนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับผมสวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ